อ่าเฟรมเตรียมพร้อมนะครับ
เออเวลา
อะไรเอ่ยมีรูตรงกลาง
standby อาจจะต้องเดินก้าวยาวนิดนึงเพราะว่าอาต้อยส่งมาสั้นมากเลย
อ้าวงง ไม่คิดว่าจะเป็นห่วงกันมั่งเหรอ เฮ้ยเป็นยามกลางคืนแล้วไม่ดีเมื่อคืนนี่เชื่อไหมว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้หลับยามเลยเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะมัวแต่มานั่งดูไอ้หนุ่มใต้คนนั้นน่ะสิมันนั่งจูจีอยู่กับแฟนของมัน ทั้งคืนเลยแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้หนุ่มใต้คนนี้นะมันเลิกกรีดยุ่งกรีดยางแล้ว มันเข้ามาทำงานในกรุงเทพ แฟนเขาอะเหรอโอ้ยคู่นี้เขาคบกันมานานแล้ว นี่ขนาดผู้ชายนะร้องเพลงร็อกจีบนะผู้หญิงก็ตอบด้วยความไมตรีด้วยการร้องเพลงรัก ผู้ชายมาขับวินมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงยังตามมาเป็นเด็กสกอย ผู้ชายไปเป็นกระเป๋ารถเมล์เออไปเป็นคนขับรถเมล์ผู้หญิงก็ตามไปเป็นกระปีคอยเก็บสตังค์อีก เอาอย่างนี้ดีกว่ามาดูคู่รักเขาเรียกว่าตำนานคู่รักทรหดคู่นี้กันเลยดีไหมครับพี่น้องครับ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่หนุ่ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว แต่แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดรา สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าล้างบาง
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมหรือชอบเพลงป่า มันด ผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียว เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ดอกรักปลีบานนะตะวันแดง ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกันหนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ดอกรักปลีบานนะ ตะวันแดง
หนุ่มสาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวบาน หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด
เฟรม V ยี่สิบเอ็ด และแพรวา V สอง ครับคุณปังครับ
สวัสดีนะครับน้องเฟรมสวัสดีนะครับแพรวา
นี่ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่หล่อคู่สวยมากนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นยังไม่พอนะครับน้องเฟรมก่อน น้องเฟรมเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ จริงๆเพลงนี้พี่ว่าไม่ไม่ไม่น่าจะง่ายสำหรับเฟรมนะครับแต่ก็ทำได้ดีมากนะครับ บางช่วงมีความเป็นร็อกของเราอยู่นะครับแล้วก็จะมีความเวเวลาเอื้อนเสียงเวลาก็แล้วแต่เนี่ยทำได้ดีมากๆโดยเฉพาะท่าเต้นตอนท่อนกลางนะครับผม พี่เห็นแล้วพี่เป็นคนขับรถใช่ไหม ใช่ไหมครับอันนี้เป็นคนขับรถเมล์ป่ะครับในเรื่อง พี่อยากเป็นกระเป๋าเลยครับ กระเป๋ากางเกงนะครับ <laughs> ตอนท่าเต้นตอนกลางนะครับถือว่าดีส่วนส่วนน้องแพรวานะครับน้องแพรวาเป็นคนที่ร้องได้คม ร้องเพราะและก็ร้องได้สวยเหมือนกับหน้าตานะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพลงแบบเพลงนี้นะครับพี่ว่าเหมาะกับวิธีการร้องของแพรวามากๆนะครับสรุปแล้วคู่นี้เป็นคู่ที่สนุกและเหมาะสมกันมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแมวครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองพี่ว่าโชว์นี้เป็นโชว์หนึ่งที่พี่ชอบนะครับมันสนุกดีดูแล้ว พี่ลืมไปเลยว่าพี่จะต้องเป็นคอมเมนต์อะไรพี่รู้สึกว่า พี่ได้ดูโชว์ที่สนุกสนานโชว์หนึ่งนะครับ เฟรมนอกจากจะเล่นกีตาร์เก่งแล้วยังเอวพริ้วด้วย ชอบชอบ วันนี้วันนี้ดอกนี้จำไปนานนะครับส่วนน้องแพรวาก็ เออพี่ว่าสไตล์แบบนี้เพลงแบบนี้แพรวาทำได้ดีครับทำได้ดีอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากหรือเปล่าเพลงนี้ เออก็ก็ขอชมครับเป็นโชว์ที่ดีฮะชอบก็ระวังเรื่องตอนประสานนิดเดียวนะครับมันจะมีเพี้ยนนิดหน่อยรวมๆพี่ชอบครับดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับแพรวาครับเฟรมครับ เอ่อ พี่ชอบมากนะสองคนเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
มันมันสนุกแล้วมันก็ดูแบบว่าอิสระธรรมชาติดี อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย เพราะว่าเวลาที่เป็นศิลปินเนี่ยบางทีมันต้องมีความเอ่อต้องต้องบ้างนะครับ มันก็ต้องแบบเต้นแบบอย่างเงี้ยมันก็สายไปสายมาหรือว่ามีมุกอันนี้ดีเป็นลูกล่อลูกชนสำหรับศิลปินทำได้ดีมากนะครับ ตรงนี้เอ่อส่วนเรื่องของการร้องเนี่ยเฟรมมีจังหวะดี แต่พี่รู้สึกว่าเสียงมันอั้นไปนิดนึงในบางช่วงนะครับ บางครั้งมันแรงไปนิดนึงเท่านั้นเอง ถ้าแบบว่ารู้จักผ่อนบ้างก็จะดีนะครับ ส่วนแพรวาเสียงเข้ากับสไตล์นี้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะเอ่อทั้งสองคนมีจะบีทมีจังหวะที่ดี แล้วก็เอ่อ ตอนที่เดินมาจับมือนานไปนิดนึงไม่รู้คิดอะไรหรือเปล่านะ รู้สึกไม่ค่อยยอมปล่อย แล้วก็มีตอนจบนิดนึงถ้าแถมอะไรให้พี่มีท่าเด็ดๆสักนิดนึงก็จะแจ๋วมากเลยครับโชว์นี้ครับยังไงก็สนุกมากทั้งคู่ทำได้ดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ V สอง และ V ยี่สิบ